นี่ ว้าว กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ว้าว โอ้
ฉันดูก่อนอ๋อ ดูแล้วเวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้ว
โอ้
เราจะใกล้ฆ่าคุณเหนียวแล้วครับ
My God
คุณห้ามเสียใจนะครับ
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ ดูนะครับ
บอกน้องที่เพื่อนหายคลิป เอ้ยว่า
อู้ผู้ติดตาม 220 คนแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมกันด้วยนะ แล้วมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ นี่1 เดือนที่แล้ว 9.4 พันครั้งนะ โคตรเยอะ นะ โคตรเยอะเลยล่ะ แล้วคลิปหน้าผมจะมาสอนโหลด เกม เอ๊ะ ไม่สอนหรอก ผมจะเอา เกมนี้แหละ เนี่ย Spider-Man PS5 กับ Spider-Man อันเนี้ย PS4 เนี่ย ผมจะมาเปรียบเทียบกัน ว่าไหนจะ อะไรไม่รู้ แล้วรอดูแล้วกัน แต่คลิปนี้อยู่ ผมจะบอกนะว่าจะให้ผมสอนโหลดอีก งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย